จัดหนักจัดเต็มมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
อ่าจัดหนักจัดเต็มอืมใช่นะครับของอะไรนะน้ำชา
น้ำชาชีรณัทนะคะ
ใช่
แล้วก็
นะครับ
ซี จี เอ็ม
ครับโฟตี้เอกนะครับที่จะมา
อ่า ใครที่เป็น เอฟซี พรุ่งนี้มาเจอกันได้
อืม ใช่นะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของเทศบาลนครลำปางนะครับโดยการนำของท่านดรนิมิต
ค่ะ
จิวสันติการนายกเทศมนตรีนครลำปางนะครับพร้อมคณะผู้บริหารนะครับที่มอบความสุขมอบของขวัญให้กับพี่น้องชาวลำปางนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
จำได้งานฤดูหนาว
พรุ่งนี้สวัสดี
สวัสดี
ใช่ครับพี่ <laughs> เอาเลยครับ
<laughs> ไม่เราเราไม่ได้อยู่ในทีมงาน stage ใช่ไหม
ไม่ครับอันนี้
อ๋อคือเราเดินเที่ยว
เออ
แล้วแล้วเผอิญอยู่ตรงนั้นพอดีพี่นึกว่าเราอยู่กับทีมงาน
พี่ครับ ผมเห็นนามบัตรพี่พี่มีอุปกรณ์ไมโครโฟนอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> มีมีมี
ไม่ขายใช่ไหมครับ
มีขายอยู่
อ๋อครับร้านพี่อยู่แถวไหนครับ
ไม่ไม่ได้ทำร้านเพราะว่า พี่จะเน้นแสดงอย่างเดียวแต่ตอนเนี้ยเบนไปประกวดร้องเพลง
อ๋อไปประกอบร้องเพลง
เออใช่สายก็ที่เขียน X Factor อะ
ครับ
คือพี่จะสายนั้นละ
พี่ไปเวทีไหนบ้างครับผม
ก็มี Master Key X X Factor แล้วก็ที่เหลือรอประกวดถ้าอายุสี่สิบสมัครได้นะ
ครับโอ้โห ต้องสี่สิบก่อนนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ตอนเนี้ยพี่อายุสี่สิบส่วนใหญ่เขาจะแบบ The Voice ห้ามเกินยี่สิบแปดสามสิบอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว พี่ไม่ได้เปิดร้านนะครับถ้าผมอยากจะซื้อไอ้ดอกไม้นั่นเหรอพี่
ดอกไม้เดี๋ยวนะ